Lincoln on my brain. Ay, ay, okay, yeah, okay, okay, okay. Lincoln on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.
โอเคกราบสวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม ไม่รู้เกมอะไรครับวันนี้ เอฟ ซี ขอมานะครับผมเศษผมเหลือนะครับ ทุนมาเท่านี้ที่เห็นนะครับผมเหมือนเดิมครับผม เบ็ดต่ำสุดก่อนเลยครับเพื่อนๆ อะไรอ่ะ อืม สวยดี อะไรเพื่อนๆ อ้าว ซะงั้น อะไรอ่ะ อะไรเพื่อนๆมันค้างเหรอครับ หรือหรือยังไง ก็ไม่ได้ค้างนะครับ มา หรือว่ามันไล่ระบบอะไร ก็มาดิครับ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีโปรดพิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เอฟ ซี ขอมาเนี่ย บังหมานปวดหัวเลยครับผม ไม่รู้มันคืออะไร ปาบ คืออะไรครับผม แต่ละเกมน้องๆ request มาเนี่ย ปวดหัว ไปครับ ทุนน้อยใส่อย่างเดียว ปั๊บ นึกว่าจะเยอะเยดโด ไหนนี่ ลองดิ มา จังหวะมันมา ไม่ใช่ จังหวะมันได้ เอาไม่ใช่ จังหวะมันมา <laughs> มีวืด มีวืดเพื่อนๆ วืดครับ ยังไง ยังไง นึกว่าจะเยอะ คืออะไรอ่ะ เอาโบนัสเฉยอ่ะเพื่อนๆ คืออะไรอ่ะ ก็สวยดีครับแบบเนี้ย คืออะไรแปดคูณ x สองอะไร สปินแปดใช่ไหมเพื่อนๆ กลางแล้วกัน ซ้ายล่างแล้วกัน ยูวินสิบแปดอะไรคูณสิบอะไรไม่รู้ โอ้มันคูณสิบหรือเปล่าเพื่อนๆอ๋อ โอเคครับ อันนี้ก็สวยดีครับลูกพี่ ก็สวยดีครับ เท่าไหร่เพื่อนๆ เกมแปลกๆเนี่ยพูดตรงๆว่า เอฟ ซี ขอมาเนี่ยผมปวดหัวนะ แต่มันถ้าเกมผมรู้ผมก็ตอบว่าผมรู้นะครับ ถ้าผมไม่รู้ผมก็จะตอบว่าผมผมก็คือไม่รู้จริงๆครับว่า เออเป็นยังไงยังไงอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็สวยดีครับแบบนี้ครับ ถ้าจะมาเข้าบ่อยๆขนาดนี้ก็สวยดีครับ เท่าไหร่ครับลูกพี่ ก็สวยดีครับ มา เหลืออีกเยอะครับ แบบนี้ก็สวยดีครับ เราน่าจะได้ดื้อดื้อดื้อดึงแล้วครับเพื่อนๆ เหลืออีกแปดครั้งครับเพื่อนๆ อะไรหางมังกร <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไปดิลูกพี่ <laughs> มีหางมังกรด้วยเหรอ งะอะไรอีก อะไรอีกเท่าไหร่ เท่าไหร่ ก็สวยดีครับ โอ้โห มาสี่ร้อยห้าสิบแล้วครับผม อะไรวะ แบบนี้ก็สวยดีครับเพื่อนๆ จวด ป้าบ คืออะไรอ่ะ อีกแล้วเหรอ มา ป้าบ อย่างดี โอ้โห สบายเพื่อนๆ ทุนแน่นแล้วครับ ไม่ใช่กำไร <laughs> กำไร กำไรมาเยอะเลยครับ เข้ารอบเดียวแม่งกระจุยกระจายเพื่อนๆ สุดท้ายครับ อะไรอีกละ เท่าไหร่อ่ะ มา ภาพอาจจะไม่สวยนะเพื่อนแต่แม่งแจกเยอะ เยอะจัด โอ้โห จบที่ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดครับเพื่อนๆ อะไรอีกอะ โอ้โห ก็สวยครับเพื่อนๆ เอามา เรามีแล้ว มีกำไรแล้ว ป้าบ แบบนี้ก็สวยเลยครับ โอ้โห ลืมว่าเราไม่ได้เข้าโบนัสเพื่อนๆ มา ลองดู สูตรไม่ลับครับผม สูตรเฮีย แค่ดูการกดของเฮียเนี่ย เพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วครับว่ามันเป็นลักษณะไหนนะครับ จังหวะเข้ามันก็คือเข้าครับเพื่อนๆ เรา เราถ้าไม่เข้าคือไม่เข้า แต่ถ้าเข้านี่ก็ สุดจัดประหลัดบอกเลยครับ ป้าบ แบบนี้ก็สวยดีครับ ป้าบ เกมอะไรไม่รู้ เพื่อนๆรู้จักไหมครับ มา ผมจะเรียกมันว่าเกมอะไรดีนะ ป้าบ โอเคครับผม ผมขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ครับผม กำไรเนาะๆทุนเรามา สี่ร้อยหรือเปล่านะครับผม เราได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับผม ชิวๆครับผม เบ็ด ห้าบาท อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ